โอเคพี่คอปเตอร์ใส่ล้อครบ4ล้อแล้วครับไปใส่แล้วครับลูก โอเคโอ้พี่คอปเตอร์ประกอบแบบนี้นะใส่ล้อก่อน สวัสดีครับวันนี้พี่คอปเตอร์กับพี่ฟิล์มจะมาประกอบรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่คอปเตอร์พี่ฟิล์มยังไม่รู้ใช่ไหมว่ารถอยู่ที่เรากองอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยมันเป็นรถอะไร เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นรถอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาประกอบให้เพื่อนๆดูเลยโอเคไหมครับพี่คอปเตอร์ โอเคไหม
เค
เดี๋ยวพี่คอปเตอร์ประกอบแล้วบอกเพื่อนๆด้วยนะว่ามันเป็นรถอะไรบ้างพร้อมลุยเลย เอาเร็วๆเร็วๆพี่คอปเตอร์ประกอบครับประกอบ ใส่ให้แน่นนะ
ครับขอยืมไขควงหน่อย
นี่เป็นรถอะไรลูก รถอะไรครับ ใส่ให้ถูกครับใส่ให้ถูก ได้ไหม
ได้
แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปลูกหมุนหมุนหมุน เอาน็อตใส่ก่อนครับ เอาไขควงหมุนหมุนเลย ไขควงมันมีอันเดียวเนาะพี่คอปเตอร์ใช้พี่ฟิล์มก็เลยไม่ได้เลย ฟิล์มก็ต้องประกอบชิ้นส่วนที่ไม่ใช้ไขควงก่อนครับ
ได้แล้ว
ของพี่ฟิล์มน่าจะเป็นรถมอไซค์หรือเปล่า พี่คอปเตอร์จะเสร็จแล้วนะครับรูปเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แม่ต้องใช้นี้ต่อน
เพื่อนๆอ๋อครับครับครับเอาหมุนหมุนครับหมุนครับ
ม้วนออก
เอาหมุนออกก่อนแล้วลูก พี่ฟิล์มจะเสร็จหรือยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าว <laughs> พี่คอปเตอร์จะเสร็จหรือยังครับ
บี้เสร็จแล้ว
อ้าวพี่คอปเตอร์เสร็จแล้วยังไม่ใส่ล้อเลยเสร็จแล้วครับ ล้อยังไม่มีเลย
อ๋อเสร็จแล้ว
ล้อใส่ล้อแล้วก่อนครับ อันนี้ใส่ล้ออันนี้ข้างบนไงข้างบนทำไมไม่ใส่ครับ พี่ฟิล์มครับ นี่ของพี่ฟิล์มจะเสร็จแล้ว โอ้มอไซค์เวสป้า เสร็จแล้วครับของพี่ฟิล์มเสร็จแล้วหนึ่งคัน ได้ไหม เรียบร้อย ได้แล้วครับ ของพี่ฟิล์มเสร็จแล้วครับหนึ่งคันเป็นมอไซค์ไหนพี่ฟิล์มวิ่งให้เพื่อนๆดูซิ วิ่ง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  โอเค สวยมากครับ
ได้ ต่อเลย
ต่อไปเป็นคันที่สองของพี่ฟิล์ม สีแดงแดง รถสีแดง โอเคพี่คอปเตอร์ใส่ล้อครบสี่ล้อแล้วครับไปใส่แล้วครับลูก โอเคโอ้พี่คอปเตอร์ประกอบแบบนี้นะใส่ล้อก่อน แล้วก็มาประกอบตัว รถครับ ใส่น็อตลงไปตรงกลาง จะเสร็จหรือยังลูก ใกล้เสร็จหรือยังครับ
แค่เสร็จแล้ว
เก่งมากเลย ต่อไปใส่ตรงไหนครับ
เสร็จตรงนี้ นี่
อ๋อใส่ตรงนี้ให้แน่นๆ ต่อไป ว้าวเสร็จแล้วครับ
แต่นี่น้องสวยมาก
โอ้ของพี่สวยมากเลยใส่ข้างหน้า โอ้มีน็อตข้างหน้าด้วยเหรอลูกเอาไขควงมาหมุนลูก
ใช้มือ
ไขควงอยู่ไหนครับ
น่า
นี่ไขควงหมุนแน่นๆก่อน
อย่างนี้แน่แล้ว
ไหนไหนวิ่งเพื่อนๆดูสิเสร็จแล้วหนึ่งคัน รถอะไรครับ
มีรถโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหนเอาเพื่อนๆดูสิโอ้มัน คนขับอยู่ตรงไหนมีคนขับไหมลูก
ไม่มีคน
คนขับไม่ คนขับไม่มี
วิววิววิว
เสียงรถ ได้แล้วครับจอดไว้โอเคเอาอีกคันหนึ่งครับ นี่คันนี้ง่ายๆมากเลย
นั่นยัง
ยังเอาใส่อีกหมุนอีกครับ
อ้าว
หมุนอีกลูกหมุนเตอร์ประกอบรถคันที่สองแล้วนะครับ แน่นยังครับ
นั่นแล้ว
อันนี้เป็น กระบะครับ
รถดึงได้
โอ้รถดึงๆได้หมุนเลี้ยวได้เหรอครับ โอ้มันเลี้ยวได้เหรอลูก ดูของพี่ฟิล์มบ้าง โอ้โหแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวของพี่ฟิล์มก็จะเสร็จแล้วพี่ฟิล์มไม่มีไขควงพี่ฟิล์มเอาแหนบมาทำไขควง <laughs> ไขควงเมียเดียวพี่คอปเตอร์ไม่ให้พี่ฟิล์มเลย พี่ฟิล์มต้องหาอุปกรณ์ตัวช่วย มาทำไขควง หมุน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 โอ้ไขควงของพี่ฟิล์ม เสร็จแล้วครับพี่ฟิล์มเสร็จแล้วครับ
ได้แล้ว
อ๋อของพี่คอปเตอร์ก็เสร็จเหมือนกันโอ้โหเสร็จพร้อมกันเลย ว้าวไหนพี่ฟิล์มรถอะไรครับ
นี่
เหมือนรถตุ๊กๆเลย เนาะ
ใช่
เหมือนรถตุ๊กๆบ้านเราเลยแต่ว่าข้างหลังเนี่ยเก็บของได้ด้วยมีกระบะมี อะไรนะประตูปิดเปิดได้ด้วยใช่ไหมฟิล์มไหนเปิดเพื่อนดูสิ
เขาพี่เปิดได้เขาพี่เปิดได้
โอ้ ไหนของพี่เขาก็โอ้ของพี่เขาก็เปิดได้ ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ไหนไหนเอามาเรียงกันดูซิสี่คัน ไหนไหนไหนเรียงให้เพื่อนๆดูซิลูก ของพี่คอปรถขนของใช่ไหม แล้วก็รถ อะไรนะครับรถโรงพยาบาล อันนี้รถอะไรครับคันสีเหลืองๆรถอะไรครับ
นี่รถอะไร มอไซค์นี่มอไซค์
คันสีเหลืองนั่นมอไซค์ครับ มอไซค์อะไรนะพี่ฟิล์มบอกพี่คอปเตอร์สิ
เดี๋ยว
มอไซค์เวสป้าครับ
พูดดิพูดตามพี่ฟิล์มดิ
โอ้ใช่เบสป้า
โอเคคันที่สองครับ
คันที่สองน่าจะเป็น
หนึ่งสองสาม
รถสามล้อ โอ้ย รถอะไรนะครับ รถอะไรนะ
นี่รถขนของ
รถอะไร
รถขนของอันนี้รถอะไรนะครับ
นี่รถมา
ฮะ
รถโรงพยาบาล
รถโรงพยาบาลอันนี้รถอะไรครับ
เน นี่รถขนรถตู้
รถขนรถตู้
รถขนอะ
เหมือน อ่านไม่ออก เป็นรถอยู่ประเทศจีนนะเนี่ยพี่คอปเตอร์
ใช่
เนี่ยอันนี้ก็รถอยู่ประเทศจีนนะเนี่ย
อันนี้ก็ประเทศจีน
อันนี้ก็รถประเทศจีน
เน่
โอ้รถโรงพยาบาลจีนใช่ไหมเป็นสีเขียวใช่ไหมพี่คอป โอ้มีไฟด้วย มีไฟตรงนี้ด้วย ไหนขับ
เน่เน่เน่
เพื่อนๆดูสิขับทีละคันขับทีละคัน
เน่
อืม
พี่คอปเตอร์กับพี่ฟิล์มก็มาประกอบรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด4คันนะครับ สนุกมากไหมพี่คอปเตอร์ พี่คอปเตอร์สนุกไหมประกอบรถสนุกไหมครับ
ครับ
โอเคครับพี่คอปเตอร์พี่ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack.